สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการเก็ง airdrop นะครับของโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า Supra Oracle นั่นเองนะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าไม่เชิงเก็ง airdrop นะครับ แต่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมนะครับ หรือว่า Join Airdrop เลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขา confirm แล้วนะครับว่าเขาจะแจก airdrop เนาะ แล้วก็ใครที่จอยกิจกรรม หรือว่าเข้าร่วมแคมเปญกับเขานะครับ ก็คือได้ airdrop ทุกคนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่เขากำลังพัฒนาโปรเจกต์อยู่นะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เหมือนกับว่าเขากำลังจะจัดกิจกรรมนะครับ เพื่อให้คนเนี่ยหันมาสนใจโปรเจกต์เขา นั่นเองนะครับ เขาก็เลยมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ผมจะมาสอน เข้าร่วมหรือว่าจอยในวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดของโปรเจกต์นี้นะครับ เพื่อนๆลองมาอ่านเองนะนะครับว่า Supra เกี่ยวกับอะไรหรือว่าคืออะไรเนาะ แล้วก็ตัวนี้ลืมบอกไปนะว่าจะมีเกี่ยวกับการ เค วาย ซี ด้วย นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ป้องกันครับเพื่อป้องกันบัญชี P ต่างๆนะครับ หรือว่าบอทต่างๆเนาะที่แบบว่ามีเพียงแค่คนคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็สร้างมาหลาย Account นะครับ เพื่อทำการเก็ง airdrop หรือว่าล่า airdrop นะครับ อ่า อันนี้เขาก็จะมีการ เค วาย ซี ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้ทำการ เค วาย ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ จะเป็นลิงก์ referral ผมเองนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครกดเข้ามานะครับ อันนี้ก็ขอบคุณด้วยแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่กดไม่เป็นไรนะครับ ลองไปหาเองแล้วกันเนาะ ถ้ากดเข้ามานะครับ ก็มาที่หน้าแรกนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าเขาจะให้เราไปที่ตรงไหนบ้างนะครับ แต่ว่าเขาจะมี step บอกนะครับ จะมี step หนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ย อันนี้หนึ่งก็จะเป็นการ sign up นะครับ sign up เนาะ แล้วก็นี่นะครับ ก็จะมี ขั้นตอนตามนี้นะครับ create account นะครับ ก็กรอกอีเมลนะครับ แล้วก็ password จากนั้นก็ทำการ เค วาย ซี นะครับ ก็จะเป็นการ เค วาย ซี เหมือน Exchange นะครับ ก็คือถ่ายรูปนะครับ ในเรื่องของบัตร ประชาชนหรือว่าตัวของ license card เกี่ยวกับการขับรถก็ได้นะครับ หรือว่า passport ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เค วาย ซี ตรวจสอบสำเร็จเนี่ย ก็จะเขียนว่า complete นั่นเองนะครับ แล้วก็ step ต่อมานะครับ อันนี้เขาก็จะให้เราดูวิดีโอนะนะครับ จากนั้นเนี่ยก็กดกดกดตามเขานะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเช็คถูกอย่างนี้ก็คือเราผ่าน step ที่ สอง แล้วนะครับ แล้วก็ step ที่ สาม นะครับ นี่ก็จะมี earn star and win prize นะครับ อ่าก็จะเป็นในเรื่องของการไต่ rank ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ ทำมาถึง step นี้อยู่เลยนะครับ แล้วก็มันจะมี quest นะครับที่เราสามารถเข้ามาทำได้ ซึ่งผมรอมาทำกับเพื่อนๆในวิดีโอนี้นั่นเอง โอเค สมมติว่าตอนนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยทำมาถึงขั้นตอนเหล่านี้เสร็จแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ sign up หรือว่า เรียนรู้เกี่ยวกับ rank แล้วก็ referral นะครับ แล้วก็ earn star แล้วก็ win prize นะครับ ขั้นตอน สาม ขั้นตอนนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ take on your first mission นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ mission ของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด mission นะครับ น่าจะประมาณ สิบเอ็ด นะ นี่ อ่ะ mission ที่ สิบสอง เนี่ยนะครับกำลังจะ ปล่อยออกมาให้เราทำนะครับ อีก สอง วันนะนะครับ วันนี้ผมอัดคลิปวันที่ ยี่สิบสี่ วันจันทร์นะครับเดือนกรกฎาคมเนาะก็ นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำ submission เลยนะครับ ก็คือรอมาทำกับเพื่อนๆนั่นเองเนาะ แล้วก็มีเฉลยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะ ถ้าเกิดว่าใครทำเหมือนเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับ ทั้งสาม step เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ให้เราเนี่ยมาที่หน้าแรกครับผม mission ตัวนี้นะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะมี mission หนึ่งนะครับ แล้วก็กดที่ start mission เลย โอเคนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ จริงๆ สมมุติถ้าเกิดว่าใครแบบทำเองอย่างเงี้ย หรือว่าไม่ได้มีเฉลยอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีให้เราอ่านนะครับ แล้วก็ให้เราฟังด้วยนะนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาตอบคำถามนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมมีเฉลยแล้วนะครับ อ่ะ mission ที่หนึ่งนะครับ ตอบข้อ D นะ โอเค แล้วก็กด อ่า ตัวนี้ครับ แล้วก็กดที่ continue onboarding นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ อ่า first mission เสร็จแล้วนะครับ จริงๆ เราจะมาทำต่อก็ได้นะ เป็น mission ที่สองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาทำในส่วนของอ่าตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ที่เขา list หัวข้อมาให้เราตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ unlock community tokens นะครับ ก็กด let's go ตัวนี้ โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับอันสุดท้ายครับ ก็คือ go to my dashboard นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าเราทำ list ต่างๆ ที่เขาสอนเราตาม step ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ย จนถึง step สุดท้ายนะครับ อพอเรากดที่หน้า home เนี่ยนะครับ เขาก็จะพาเรามาที่หน้าตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้า dashboard ของเราเนาะ แล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆบอกนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ rank ไหนนะครับ แล้วก็ข้างล่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ mission นะว่ากิจกรรมตอนนี้นะครับเขาไปถึง mission ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอืมประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็น share my link นะครับ เกี่ยวกับ link referral นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาทำตัวของ mission กันต่อนะ มากดที่ mission ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราทำ mission หนึ่งไปเนาะนะครับ สามารถดูย้อนหลังได้นะ อ่า โอเคนะครับ ต่อมาจะมาทำ mission สองนะครับ มากดที่ตัวนี้เลยนะครับ start mission นะครับ แล้วก็ mission สองนะครับ ตอบข้อ D นะ โอเค ต่อมาครับ อ่า start mission ครับ อันนี้เขาเด้งมาที่ mission สิบเอ็ด อันนี้ผมไม่ทำก่อนละกัน เดี๋ยวผมกลับไปทำ mission ที่ สาม ก่อนละกันอ่ะ start mission ครับ mission สามครับ ตอบข้อ สี่ โอเค กลับมาที่หน้าเดิม แล้วก็ mission สี่ครับ mission สี่ตอบข้อ A ครับ กลับมาที่หน้าเดิม แล้วก็ mission ที่ ห้า จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครพอมีเวลานะครับ แล้วก็เก่งภาษาอังกฤษเนาะ ลองมาอ่านข้อมูลด้วยก็ได้นะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเค mission ห้า ตอบข้อ C ครับ โอเค ต่อไป mission ที่ หก ตอบข้อ E แล้วก็ mission ที่ เจ็ด ครับ ตอบข้อ A แล้วก็ mission ที่ แปด ตอบข้อ A เหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเฉลยทั้งหมดแต่ละ mission เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้ description ละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะดูแบบแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะแบบตาลายนิดนึงนะ เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ อันนี้ mission ที่ เก้า นะครับ ตอบข้อ D นะฮะ โอเค แล้วก็ mission ที่ สิบ ตอบข้อ D เหมือนกันนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ mission สุดท้ายกดตัวนี้ได้เลย Start Mission นะครับ mission ที่ สิบเอ็ด หรือว่า mission สุดท้ายของ week นี้นะครับ ก็คือตอบข้อ A ครับ โอเค เรียบร้อย จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ mission นะครับ ก็จะเห็นว่า mission ตั้งแต่ที่ หนึ่ง จนถึง mission ล่าสุดเนี่ย ก็ตอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ mission ที่ สิบสอง นะครับ อันนี้ก็อีก สอง วันจะเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะตัวเฉลยนะครับ แต่ละ mission ไว้ที่ใต้ description ละกันนะครับ สามารถมาดูกันได้เนาะตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้เพียงแค่เข้ามาจอยกิจกรรม หรือว่าจอยแคมเปญที่เขาจัดขึ้นนะครับ ระหว่างที่เขากำลังพัฒนาโปรเจกต์อยู่นะ ก็อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เขากำลังพัฒนาโปรเจกต์ต่างๆอยู่นะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยพยายามหาคนนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าพยายามโปรโมทโปรเจกต์เขานะครับ ให้คนเข้ามาสนใจเยอะๆนะครับ โดยการปล่อยแคมเปญต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการทำ mission นะครับ หรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับ พยายามให้คนเนี่ยไปแนะนำคนอื่นเข้ามาเข้ามาจอยกันเยอะๆนะครับ จะได้มี community ที่มันโตขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนเข้ามาทำกับเราได้นะ มากดที่ referral ตัวนี้นะครับ อ่าเนาะ แล้วก็มากดที่ copy link ครับ นี่ ก็หนึ่ง referral เนี่ยนะครับ จะได้อยู่ที่ ยี่สิบ star นะครับ หรือว่า ยี่สิบ ดาวนั่นเองเนาะนะครับ แล้วก็ไอตัวดาวตัวเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ช่วยเราช่วยให้เราเนี่ยดัน rank ของเรานะครับขึ้นไป rank สูงๆได้นะครับน่าจะเป็นตัวนี้นี่นะครับ สมมติถ้าเกิดว่าดาวเราเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะเป็น rank หนึ่งนะครับแปดสิบดาวนะ แล้วก็ถ้าเป็น rank ที่ สอง ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ ดาวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น rank ที่ สาม ก็ สามพัน ดาวอะไรเงี้ยนะครับ จนถึง rank สุดท้ายก็ สี่หมื่น ดาว นะครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับ ยิ่ง rank เราสูงเนาะเราก็มีโอกาสได้รับรางวัลเยอะนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ไม่ต้องแนะนำก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆผมว่าการแค่เข้ามาทำ mission แต่ละ mission เนี่ยแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะครับแต่ละ week นะเขาก็จริงๆก็เพียงพอสำหรับการติดตามโปรเจกต์หรือว่าติดตามข่าวสารเขาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถแนะนำเพื่อนได้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะที่อาจจะทำให้เราเนี่ยได้ได้รางวัลนะครับ เยอะขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีอัปเดตหรือว่ายังไม่ได้มีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงช่วงที่เขากำลังพัฒนาอยู่นะครับ พัฒนาอยู่เนาะ ซึ่งนั่นแหละครับ ลองมาอ่านข้อมูลดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เขากำลังพัฒนาเกี่ยวกับโปรเจกต์เขาอยู่นั่นแหละ อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังพยายามนะครับ ให้คนเนี่ยเข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ หรือว่าเข้ามารู้จักโปรเจกต์เขาเยอะๆ ก็เลยมีกิจกรรมแคมเปญแบบนี้ขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ละกันเนาะตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับ Supra Oracle Project นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็เข้ามาทำกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าจริงๆมันก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เราไม่ต้องเก็ง airdrop เนาะ แล้วก็เขาก็ confirm แล้วด้วยว่าเขาเนี่ยจะแจก airdrop นะครับ อันนี้ก็อย่าพลาดเลยนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าเขา confirm อย่างนี้เนี่ย ก็มีกิจกรรมก็ลองเข้ามาร่วมกันได้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาหรือว่าติดตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามกันได้ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ